สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาซื้อเหรียญ ShibaDoge นะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปเปิดมานะครับผมก็ไปที่ สาม จุดไข่ปลานะครับ ด้านบนขวา กดนะครับ แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์นะครับ กดเปิด CypherTab ครับ CypherTab ก็จะแปลเป็นภาษาให้นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็คลิกด้านบนนะครับ Copy นะครับ เปิด Trust Wallet ขึ้นมานะครับผม เหรียญ Smart Chain Binance นะครับ ของผมมี ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็กดไปที่ DApp ช่อง Search ด้านบนนะครับ กดค้างครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ กดถูกด้านล่างนะครับ แล้วก็รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ถ้าใครจะรับ airdrop ก็ได้นะครับผม ได้ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ ลองกดดูก็ได้นะครับ เคลม airdrop นี่ครับ จะเสียค่าค่าธรรมเนียมและค่าแก๊สด้วยนะครับผม ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม Binance นะครับ ค่าแก๊สอีกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ ผมย้อนกลับไปนะครับ back ก็เลยว่าซื้อดีกว่านะครับ ผมจะซื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วกันนะครับ ศูนย์สี่ ก็ได้นะครับ ศูนย์สี่ ก็ สี่หมื่น ล้านครับ จากนั้นก็กด buy now ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จากนั้นกด approve ครับ กด exit นะครับ แล้วก็กดไปที่ บี เอส ซี Scan ครับ จะลิงก์มาที่ บี เอส ซี Scan นะครับผม ตอนนี้มีคนถือครองเหรียญนี้นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ Account นะครับ เลื่อนลงมานะครับผม ก็มีคนซื้อเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มเหรียญก่อนนะครับ กด อ่า contact นะครับ copy contract ไปนะครับ กดปิดไปนะครับ แล้วก็ไปที่ wallet นะครับ สองขีดด้านบน กดค้างนะครับ กดวาง กด add custom token network ครับ เปลี่ยนเป็น smart chain contract กด done ครับ นี่ครับ สี่หมื่น ล้านเลยครับผม ก็ย้อนไปดูที่เว็บไซต์นะครับ ค้าง กด บี ซี Scan นี่ครับ ย้อนไปดูล่าสุดนะครับ เหรียญนี้เกิดขึ้น สิบสาม วันนะครับ คนซื้อเยอะนะครับผม นี่กดไปก็มีคนซื้อนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ เหรียญนี้รวม รวมระหว่างสองชิบะกับโดสนะครับ อ่าเท่าที่ผมอ่านดูหลักๆนะครับผมก็คือว่า burn ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโทเค็น หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญนะครับ แล้วก็มีการแจกจ่ายผู้ถือครองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกธุรกรรมนะครับ มีการ burn ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับผม burn อัตโนมัตินะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการทำธุรกรรมนะครับ เก็บค่าธรรมเนียมปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามนี้เลยนะครับ ก็มีโอกาสว่า ราคามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเหรียญจะน้อยลงน้อยลงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ